เลือดน้ำเหลืองถ้ามีปัญหาสามอันนี้พึงระวังไว้เลยว่าแค่แก้แค่ภายนอกเฉยเช่นกินยาแก้แพ้กินยาแก้ปวดอาจจะไม่เพียงพอ จำไว้ว่าเลือดน้ำเหลืองไม่ดีเนี่ยถ้าออกภายนอกนะคือจะออกมาช่องทางต่างๆคือผิวหนังเป็นผื่นคันต่างๆหรือเป็นแพ้แพ้ผิวหนังข้อที่สองคือทางเดินหายใจ มันจะเหมือนเป็นภูมิแพ้ทางหายใจอ่ะเราจะฟึดฟัดน้ำมูกไหลเสมหะคอแห้งหรือบางทีแบบจามให้มันแบบมีน้ำน้ำมูกออกมาบ่อยๆอันนี้ครับคือน้ำเหลืองเราไม่ค่อยดีแล้วก็อันที่สามคือตามข้อข้อเราจะแบบฝืดๆแห้งๆบางทีมันมีก๊อบแก๊บหรือบางทีบางคนกำเริบเยอะข้อบวมอ่าอันนี้ก็ชัดเจนนะครับเรื่องน้ำเหลืองถ้ามีปัญหาสามอันนี้พึงระวังไว้เลยว่าแค่แก้แค่ภายนอกเฉยเช่นกินยาแก้แพ้กินยาแก้ปวดอาจจะไม่เพียงพอเพราะว่าระบบเลือดเราเสียเราไม่ได้แค่ถือของเยอะแล้วปวดนิ้วไม่ใช่หรือแบบโดนมดกัดแล้วผื่นขึ้นไม่ใช่หรือบางทีไม่ใช่เจอฝุ่นแล้วจามแล้วจบมันไม่ได้มาจากปัจจัยภายนอกครับมันมาจากปัจจัยภายในก็คือเสียดุลจากภายในทำให้มีการผื่นภูมิแพ้อากาศภูมิแพ้หายใจนั่นเองนะครับ